ว่าสิบ่ไทยดอกพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเพิ่นจับขายเบิดมือมื้อเนี่ย
ยิบ
เอาเจ้าซีบทั้งในบ่เอาพอได้สอดเข้าไปซื้อดอกเอา
บ่
ลองดูวิธีการจับ เอา โอ้มันจะออกมาดินี่ ดูจับขายดินี่พี่น้องเอ้ย ลองดูหลายครับว่าโอ้ ขายได้เงินหลายแล้วนี่
เตรียมจิกแล้ว
เนี่ย พุ่นน่ะ
จับไปเครื่องนึงแล้ว
มึงดูยังเต็มอยู่จับไปเครื่องนึงแล้วดินี่ ลูกค้าหมดมือมื้อนี่
จับอยู่เบิดมือ
จับหมดมือนะจับตั๊กแตนนะ
มือจนบวมหมดแล้ว ขาตะกะเตียนดี
โอ้ย
โอ้โอ้ ยังมาทันพ่ออยู่ออเดอร์น่ะ
ออเดอร์เพียบ
แต่ออเดอร์เฮียนจะขวางก็สิวางโลนึงแล้วออเดอร์เฮียนจะขวางอ่ะ
อืม
ไฟเฮียนนี่กินแม่งดีเด้อไฟเฮียน จุนี่
เนื้อบินต่ำกล้องแล้วอยู่ทั้งกล้องอีกก็มีเห็นบ่ โอ้ หลายครับ
อะไรมันหนีกัน
ถ้าขายไปได้เงินหลายพันเลยดินี่ พูดนะ นั่งเอากูนะโอ้ย พี่น้องเอ้ย จับขายดินี่ ไปไต่ฟองที่เป็นไง
โอ้
เป็นบ้าละเลียนหนีเนาะ
ย เป็นบ้าเลย
แบบนี้เนาะ
พวกกล้าเอาแล้วรุ่นเนี่ยมันต้องตายอย่างว่าสักอย่างหนึ่งนะ
โอ้ ย ต้องผีหลอก โอ
บ่แม่นมึงเหย้าอยากขยาบ่รุ่นเนี่ย
้ นั่นหลายป่านนี้เนาะป้าดอยู่พื้นก็เต็มอยู่พุ่นขายไปบ่ทันได้เครื่องนี่
พวกกล้ากินแล้วเออ
ได้เงินหลายพันแล้วนี่ว่าสิอดไทยไว้ดอกคลิปหลาย วันหยุดนี่จักดีแล้วบ่แล้วนะ เฮ็ดคลิปกดสาวบ่งอเราช่องอ้ายส้มไหมไทยมีแห้งมีแห้งเศร้าอ่ะ
ดู เอาเอาละสองโลละ
เอาละ
นี่เก็บหอม
โอ้
ยังเหลืออีกอยู่ยังจับเลยว่าแตกว่าจะเซ่
โอ้ย โอ้จักมาแต่ใส่พื้นติพุ่นอ่ะ
ว่ามัน เดี๋ยวที่เรียกว่า